สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ ลงซื้อขึ้นขายเก็งกำไรในกรอบทิศทางขาขึ้น ระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ นักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ หาจังหวะเปิดสถานะบริเวณแนวรับ และรอปิดทำกำไรบริเวณแนวต้าน และนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะ ปิดสถานะลดความเสี่ยง สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สองที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สองที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำสามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญได้เมื่อวานนี้ ท่ามกลางการซื้อขายที่หนาแน่น โดยมีแรงเทขายปานกลางในตลาดเอเชีย ในขณะที่แรงซื้อยังคงมีหนาแน่นและผลักดันให้ทองคำยืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญ ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เข้าซื้อทองคำเพิ่ม สิบเอ็ดจุดแปดเก้า ตัน ปัจจุบันเพิ่มการถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดจุดศูนย์เก้า ตัน สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐออกมาในเกณฑ์ที่ดีโดย Jobless Claim ที่ถึงแม้จะมีคนว่างงานเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน ราย แต่ระดับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ราย แต่ยังอยู่ต่ำกว่า สามแสน รายอย่างต่อเนื่องกว่า ห้าสิบ สัปดาห์แล้ว สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญคืนนี้ได้แก่ Prelim ยู โอ เอ็ม Consumer Sentiment ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้นเล็กน้อย และติดตามบุญครองพร Night Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะ